คืออ่าโรคหัวใจเป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วค่ะ เราจะเป็นระยะระยะเลยค่ะ ก็คือแน่นหน้าอกก่อนตอนแรกเราจะหายใจแบบเอ๊ะ แบบจุกๆที่หน้าอกนะคะ แล้วเขาก็จะเต้นเร็วเลย คือเต้นแบบเร็วเลยอะค่ะ เต้นแบบตึกตึกตึกคือคนเรามันก็จะเต้นแบบนิดหน่อยใช่ไหม ไม่แรงขนาดนี้แต่ก็คือไม่เว้นจังหวะให้เราแบบ ได้หายใจเลยอะค่ะ มันแบบเร็วมากค่ะ จะเป็นอาการแบบนั้น ถ้าเป็นในส่วนของจิตก็คือจะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีอาการแน่นหน้าอกก่อนเนาะที่เคยบอกเบื้องต้นเลย แล้วก็หัวใจเต้นเร็วมากเลยค่ะ พอเต้นเร็วปุ๊บเนี่ยกิ๊บก็โอ้ คือเราก็ทำทำที่คุณหมอเคยบอกแล้วทุกอย่างก็คือไม่ลง พอเขาไม่ลงเสร็จนะกิ๊บก็เลยทานยา ทานยาไปประมาณสี่สิบนาทีแล้วก็ยังไม่หายค่ะ แล้วทีนี้รอบล่าสุดอะคือเป็นหนักมากคือแบบโหแบบ แทบจะลุกจากที่นอนไม่ได้เลยอะค่ะ ใช่มันก็เลยรู้สึก ไม่ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วเราต้องต้องไปหาหมอคือรู้ตัวเองแล้วอะค่ะเพราะรอบนี้ลงบันไดก็ยังไม่ได้เลยคือหนักขึ้นจริงๆค่ะ ใช่แล้วก็เลยมาหาคุณหมอเนี่ยค่ะเพราะว่าอาการมันหนัก แล้วแน่นมากแน่นแบบหายใจไม่ออกแล้วหน้ามืดอะไรแบบนี้ค่ะ อ๋อก็คือวันที่เป็นเลยสืบเนื่องมาจากวันที่เป็นหนักนะคะก็เลยมาหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออเนี่ยอาการแบบเนี้ยก็คือว่าเราควรรักษาแหละเพราะว่าเราเป็นมานานแล้ว แล้วก็ไม่หายเลยแล้วก็คือไม่มีทีท่าว่ามันจะเบาลงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าเออจี้หัวใจดีกว่าค่ะเพื่อจะได้อาการเหล่านี้มันจะได้หายไปค่ะ ก็เลยเออก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็ต้องต้องแล้วแหละต้องทำแล้ว ก็คาดหวังไว้สูงเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราเป็นมานานแล้วเราก็อยากหายหรือมันต้องดีขึ้นแหละอะไรเงี้ยก็คือคาดหวังไว้มากๆว่าโอ้ ต้องหายนะอะไรเงี้ยค่ะอาการเต้น เร็วแบบนี้เพราะมันทรมานจริงๆค่ะใครที่ไม่เป็นไม่รู้เลย ใช่ก็เลยมีความหวังเยอะเพราะคุณหมอก็บอกเก้าสิบถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่แบบว่าเออมันจะหายขาดไปค่ะ เอ่อที่จะที่ชัดเจนเลยนะก็จะเอ่อ เหมือนเราหายใจดีขึ้นนะคะอันนี้ค่ะรู้สึกแบบสูดหายใจดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะดูแต่ก่อนนะคือจะแบบว่าแน่นๆหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาหายใจก็จะเป็นแบบประมาณนั้น แต่ตอนแต่พอหลังจากทำอะคือดีขึ้นรู้สึกหายใจดีขึ้นแล้วก็ อาการที่แบบว่า มันหัวใจมันเหมือนแบบบอกไม่ถูกมันบีบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีค่ะใช่ ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ คุณหมอพัชรีอะค่ะแนะนำดีมากเลยค่ะตั้งแต่เจอเขาครั้งแรกก็คือเขาแนะนำดีมากแล้วก็ ให้เราไม่กังวลไม่กลัวในสิ่งที่เรากำลังจะทำอะค่ะก็คือให้เรารู้เลยว่าเขาทำแบบไหนต้องมีการสอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเขาคือเขาบอกทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ พยาบาลทุกคนก็คือให้กำลังใจดีมากค่ะ <laughs> คือมีแบบบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะคือดีมากคือ take care ดีทุกอย่างเลยค่ะใครที่เป็นอยู่ก็รู้ว่ามันทรมานเนาะเออก็คืออยากแนะนำเลยค่ะให้มาจี้หัวใจไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บ